สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านอนาโตลี อันโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐอเมริกานะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยเขาบอกว่าสหรัฐนั้นจะไม่อาจหลบซ่อนจากความขัดแย้งทางนิวเคลียร์แม้มันจะเริ่มขึ้นในอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรความเห็นของเขามีขึ้นท่ามกลางความกังวลที่มีมากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่กำลังลุกลามบานปลายระหว่างรัสเซียกับนาโตในวิกฤตยูเครนซึ่งทวีความร้อนระอุในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากมีรายงานข่าวว่าบรรดามหาอำนาจตะวันตกนั้นกำลังขบคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะเปิดทางให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธที่จัดหาให้โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียโดยทางด้านอนาโตลี อันโตนอฟนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเขาบอกว่ารู้สึกแปลกใจกับมโนคติลวงตาที่บอกว่าหากมีความขัดแย้งเกิดขึ้นมันจะไม่ลุกลามเข้าสู่ดินแดนของสหรัฐอเมริกา ผมพยายามสื่อสารถ่ายทอดไปถึงพวกเขาอย่างต่อเนื่องในข้อสมมติฐานหนึ่งที่ว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่อาจนั่งเฉยๆอยู่วงนอกอยู่ด้านหลังมหาสมุทรแห่งนี้สงครามนี้จะส่งผลกระทบกับเราทุกคนดังนั้นเราจึงพูดมาโดยตลอดว่าอย่าทำเป็นเล่นกับคำเตือนนี้ เขาชี้ว่าในขณะที่บรรดาชาติตะวันตกกล่าวหาว่ารัสเซียข่มขู่สำแดงแสนยานุภาพแต่ในทางกลับกันนั้นสหรัฐอเมริกากำลังดำเนินการวิจัยตรวจสอบผลลัพธ์การโจมตีทางนิวเคลียร์หากมันเกิดขึ้นในยุโรปตะวันตกซึ่งดูเหมือนเป็นการอ้างถึงกรณีที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาออกคำสั่งให้ทำการศึกษาเพื่อจำลองผลกระทบต่อความขัดแย้งทางนิวเคลียร์ที่มีต่อภาคการเกษตรของโลกอ้างอิงจากประกาศเชิญชวนในแพลตฟอร์มจัดซื้อจัดจ้างของรัฐบาลสหรัฐการศึกษาดังกล่าวจะมุ่งเน้นไปที่ภูมิภาคต่างๆไม่ใช่แค่ยุโรปตะวันออกและทางตะวันตกของรัสเซียซึ่งจะถูกจำลองในฐานะศูนย์กลางของสมมติฐานการใช้นิวเคลียร์ในประกาศไม่เป็นที่ชัดเจนว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนั้นมีความตั้งใจนำเอาผลการศึกษาไปใช้ในรูปแบบใดอย่างไรก็ตามคำสั่งนี้มีขึ้นในช่วงเวลาที่การพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของสงครามนิวเคลียร์ทวีความเข้มข้นมากขึ้นตามหลังความขัดแย้งในยูเครนและความไม่ลงรอยกันหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆระหว่างนาโต้กับรัสเซีย พวกผู้เชี่ยวชาญหลายคนเตือนว่าการเผชิญหน้าทางนิวเคลียร์ระหว่างรัสเซียกับกลุ่มพันธมิตรทหารที่นำโดยสหรัฐอาจก่อให้เกิดผลลัพธ์หายนะทางนิวเคลียร์ขณะที่ข้อมูลจากสหพันธ์นักวิทยาศาสตร์อเมริกันระบุว่าสหรัฐและรัสเซียคือสองชาติที่มีคลังแสงปรมาณูใหญ่ที่สุดในโลกมีหัวรบนิวเคลียร์ 5,000 และ 5,500 หัวรบตามลำดับตามรายงานเมื่อเดือนสิงหาคม 2567 รัฐบาลสหรัฐนั้นอนุมัติเวอร์ชันใหม่ของยุทธศาสตร์ทางนิวเคลียร์ของประเทศอ้างอิงจากรายงานสื่อมวลชนฉบับหนึ่งระบุว่าเอกสารดังกล่าวออกคำสั่งให้กองกำลังอเมริกาเตรียมพร้อมสำหรับความเป็นไปได้ที่ต้องเผชิญหน้าทางนิวเคลียร์อย่างพร้อมเพรียงกับรัสเซียจีนรวมถึงเกาหลีเหนือ รัสเซียส่งเสียงเตือนบ่อยครั้งว่าความเคลื่อนไหวของตะวันตกที่มอบการสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนอาจซ้ำเติมสถานการณ์ความขัดแย้งในปัจจุบันที่เปลี่ยนมันไปสู่สงครามโลกและบรรดาสมาชิกรัฐสภารัสเซียเมื่อเร็วๆนี้ได้ทำการพิจารณาปรับแก้หลักเกณฑ์ด้านนิวเคลียร์ของประเทศเปิดทางสำหรับชิงโจมตีทางนิวเคลียร์ก่อนอย่างไรก็ตามรัสเซียเน้นย้ำว่าสงครามปรมาณูไม่ควรจะเกิดขึ้น ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้เตือนว่าการปลดข้อจำกัดที่กำหนดกับยูเครนสำหรับใช้อาวุธของตะวันตกโจมตีรัสเซียจะทำให้สหรัฐและพันธมิตรอยู่ในความขัดแย้งโดยตรงกับรัสเซียและจะเจอกับการตอบโต้อย่างสาสมทางวาซิลีเบเนเซียผู้แทนทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติก็เน้นย้ำในเวลาต่อมาว่าการไฟเขียวให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลที่ตะวันตกจัดหาให้จะเท่ากับว่านาโต้เข้าเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งโดยตรงนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ